สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
จุด
จุดสุด
สุด
ยอด
ยอด
ยกสาม
เย้
แน่นอนค่ะเจอกับเราสองคนนะคะ เป็นประจำนะคะ
ค่ะ
ในรายการ Joodsoodyod ก็ต้องเจอน้องกวางและน้องนุชค่ะ
และ เย้ โอเคนะ
น้องนุชเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปจากไหนคะ จากไซส์เท่านี้เป็นไซส์เท่านี้ โอ้
เปลี่ยนไปใหม่กว่าเดิมเออเป็นน้องนุชคนใหม่ก็คนเดิมนั่นแหละ
นี่ เออ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของหน้าอกหน้าใจ
อืม
เขาบอกว่านมใหญ่ชีวิตดีๆชีวิตจะเปลี่ยนไป
ว่า คืออันเนี้ยต้องต้องต้องเกริ่นนำก่อนนะว่าสำหรับใครที่บอกว่าแอนตี้ในเรื่องของแบบว่าเออการศัลยกรรมหรือหรือคิดว่าเฮ้ยคนมีเล็กๆเหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้วอันนั้นก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่สำหรับใครที่อยากที่จะทำลองมาเอาข้อมูลดีๆจากรายการของเราไปก่อนได้
อืม การศัลยกรรมนู่นนั่นนี่ อ่า ไม่ได้ว่า ค่ะ ใช่เพราะว่า
วันนี้เราไปศึกษามาให้แล้ว
จริงๆต้องบอกเลยว่า
อืม
คือสาวอกเล็กอะ
ใช่
เหมือนมีปมด้อยเหมือนกันเนาะ เคยป่ะตอนเล็กๆ เฮ้ย นมข้างหน้าเดินมาจากข้างหน้าคนก็บอกว่าหันหลังเดินทำไมอะ
อืม
ข้างหน้าข้างหลังแบนเท่ากันเลยเลยอย่างงี้
อืมอืมอันนั้นก็จะแบบว่าอาจจะแบบมีปมด้อยตรงที่ว่าเราโดนแซวไงพอเราโดนแซวเราก็เลยคิดมาติดเป็นแบบ
อ่า คิดมากติดเป็นแบบว่าปมด้อยวินมเล็กอายจังเลยใส่เสื้อผ้าเล็กก็ไม่สวยพอถึงเวลามาทำงานแต่งตรงแต่งตัวอะไรก็ไม่มั่นใจ
เออ ใช่เออ ใช่ อืม
พอไม่มั่นใจก็มันก็ส่งผลกระทบกับจิตใจตัวเองแล้วก็การทำงาน
อืม อืม แต่ว่าในเนื้อหาบางที่ในหน้าที่การงานที่มันไม่ต้องใช้ซั่วทรงแบบนี้มันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันต้องใช้
ค่ะ ก็ไม่เป็นไร
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกกัน
มัน มันก็จำเป็น
ถูกต้อง
ซึ่งจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าวิวัฒนาการของโลกใบนี้มันก้าวล้ำไปไกลแล้ว
ผู้หญิงเนี่ยกล้ามากขึ้นกล้าที่จะออก่มาปฏิวัติตัวเองในเรื่องของเออให้สวยขึ้น
ใช ให้สวยงาม คือถ้า up แล้วสวยก็ทำไปเถอะค่ะ
ใช
up แล้วมั่นใจ up แล้วมีงาน up ก็ทำไปเถอะ
่ ใช่ ถูกต้อง
แต่ทีนี้จะทำยังไงเลือกทำยังไงให้มันทำแล้วว่ามันปลอดภัย มัน safe ที่สุดมันสวย
อืม
มันดูดี
อืม อืม
มันไม่ over เกินไป มันกำลังดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีวิธีมาบอกนะคะอืม
อืม ถูกต้องนะคะอ่ะเราจะมีวิธีมาบอกกันเขาบอกว่านมใหญ่เรื่องเล็กนมเล็กเรื่องใหญ่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ก็จริงนะ คือถ้าพูดถึงว่าสมัยนี้ถามว่ามันมันจริงไหมก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสาวๆก็อยากมีหน้าอกปะ
คือ คือผู้ชายถ้าเอาตรงๆถ้าไปถามว่า
เออถ้าถามผู้ชายชอบผู้หญิงนมใหญ่นมเล็กตอบซิ
ไม่ไม่ เขาต้องบอกว่า ไม่คือเขาคือเขาชอบนมใหญ่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราไปขอเขาสมมติว่าเราเป็นแฟนผู้ชายเราไปขอเขาผู้ชายบอกไม่ต้องทำหรอก
อ่า อย่าทำเลย
ร้อยทั้งร้อยบอกไม่ไม่ต้องทำหรอกแต่ถ้า
เพราะอะไรรับรักได้รับได้
เออแค่นี้แหละพอแล้วแล้วถามว่าถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงแบบนมใหญ่ๆดูไหมดูเออแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะไปเป็นแม่ของลูกหรือไม่ก็คือในอนาคต
รัก มีผู้หญิงนมใหญ่เดินมา ดูเออ ดูเดี๋ยวก่อนต้องถามว่า ดูไหมดูจับปะ
ไม่แน่
อยากอยากจับปะ
ดูดไหม
จับ ดูดไหม
เออ
ดูดเนี้ยเออคืออะไรอ่ะแล้วก็ทำให้แฟนตัวเองขาดความมั่นใจอ่ะว่า
เออ
อะไรอ่ะแฟนเราไปมองผู้หญิงนมใหญ่อ่ะอย่างงี้ผู้หญิงเราก็อยากนมใหญ่บ้างงี้
อืมอืมอืม อืม อืม
ทีนี้เขาถามว่าเสริมหน้าอกดีไหม
อืม
ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่ว่าถ้าพูดถึงในสมัยก่อนนะแต่ว่าตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกแหละว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะเทคนิคในเรื่องของการผ่าตัด
อืม ค่ะ อ่าฮะ อืม
การใช้อุปกรณ์ต่างๆนู่นนั่นนี่
เปลี่ยนไป ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้เป็นถุงน้ำเกลือเราเคยได้ยินอยู่เขาใช้ถุงน้ำเกลือในการเพิ่มขนาดของของหน้าอก
ก็ดีขึ้น ใช่ ค่ะ ทีนี้ ก็เลยทำให้มีปัญหาว่าในเรื่องของถุงถุงน้ำเกลือว่าจะมีโอกาสที่พออายุนานไปมันน้ำเกลือซึมออกมาถุงรั่ว
รั่ว เออมีการรั่วหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้
เอ่อทำให้รูปทรงของหน้าอกเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างอะไรอย่างนี้
เปลี่ยนไป อืม ตอนนี้เลยเปลี่ยนมาเป็นซิลิโคนเจล
ที่มีเจลอยู่ข้างในซึ่งก็จะ
ถูกต้องค่ะ
safe ขึ้นแล้วก็ผิวของซิลิโคนก็มีเขาเรียกว่าทนทานมีให้เลือกผิวทรายผิวเรียบ
อืม อืม
หนาขึ้นแล้วก็
อืมเมื่อก่อนคือเหมือนจะมีอายุนะอายุการใช้งานว่าประมาณแบบสิบปีไม่เกินสิบปีต้องแบบว่าเอาออกเปลี่ยนใหม่นะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเหมือนแบบสามารถที่อยู่ได้
มีอ่า ไม่เกิน สิบปี ต้องเปลี่ยนอ่าเดี๋ยวนี้ก็
นานขึ้นยาวนานขึ้น
คือจริงๆมันก็มีมีเกรดของเขาซิลิโคนจีนซิลิโคนเกาหลีซิลิโคนอเมริกาอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่าฮะ ค่ะ อืม ใช่ใช่ใช่
เกรดก็จะต่างไปความนุ่มนิ่มอะไรก็จะต่างไปบางคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผ่าตัดแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำว่าให้มันนวดทุกวันนะนวดวันละครึ่งชั่วโมงเพื่อให้แบบว่าซิลิโคนกับหน้าอกเราเป็นเนื้อเดียวกันเข้ากันได้รูปทรงสวยแต่ปัจจุบันนี้แทบจะไม่ต้องนวดแล้วเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยค่อนข้างจะนิ่มมากแล้วก็คุณภาพเนี่ยเรียกได้ว่าได้มาตรฐานไหนลองจับดิเนี่ยโอ้ยนิ่มอ่ะเออใช่ป่ะสมัยนี้เนี่ยวัสดุเขาดี
ถูกต้อง อืม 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 ค่ะ ถูกต้อง อืม <laughs> เออมันดีอยู่มันดีอยู่ใช่
มันไม่ต้องนวดใช่ป่ะมันก็แบบว่าเออมันก็นิ่มเหมือนธรรมชาตินี้เราจับเหมือนเราทำนมกันเลยเนอะ
อืม อืมแต่จริงๆเราไม่ได้ทำ <laughs> เราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำ
ทำปะ ไม่ได้ทำแต่ว่าร้อยทั้งร้อยแบบเดี๋ยวนี้เห็นมาเดินนมใหญ่ๆก็
อืม ก็คิดว่าทำ
ทำกันหมดแล้วแหละ
ไหนๆคิดแล้วก็ทำซะเถอะ
เออก็ทำแล้วมันสวยก็ทำบางทีเดี๋ยวนี้ผู้หญิงอ่ะคลอดลูกแล้วลูกดูดนมนู่นนั่นนี่หน้าอกยาหน้าอกแฟบก็เสริมไปเถอะถ้าทำแล้วสวยมั่นใจก็ทำไปนะคะแล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกละก็อยากทำก็ศึกษาข้อมูลให้ดี
<laughs> เออค่ะ อืม อืม ใช่ ค่ะ
นะคะในเรื่องของการแพทย์หมอไหนดีหมอไหนเก่งทำเราได้มาตรฐานความสะอาดนี่สำคัญมากนะคะอย่าอย่าไปทำที่แบบว่าที่มันไม่ได้มาตรฐานผ่าตัดแล้วก็ไปติดเชื้อนมเน่านมบวม
อืม ใช่ ถูกต้อง บางทีเราเราคิดถึงแต่เรื่องของราคาไงแต่เราไม่ได้คิดถึงเรื่องของความปลอดภัยไอ้พวกที่แบบรีวิวเยอะๆหรืออะไรเงี้ยเราต้องใช้วิจารณญาณในการ
ใช่ ค่ะ อืม คือเข้าเข้าไปศึกษาเคสเยอะๆศึกษาว่าคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาลไหนผ่าตัดยังไงวัสดุที่ใช้ใช้ซิลิโคนอะไรของประเทศอะไรอย่างนี้
เลือกดูดีๆด้วย จริง ค่ะ คือจริงเออคือจริงๆแล้วเนี่ยพอเราได้ข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่เรียบร้อยแล้วเราควรที่จะเดินไปปรึกษาเขาถึงที่เลยด้วย
ค่ะ ใช่ไปปรึกษาเพราะว่า
คุยกับเขาเลือกมาสักสามที่ก็ได้
ดิเดี๋ยวนี้นะคะก็คือ
อือหือ
อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นแบบคุณหมอเก่งๆหรือว่าคลินิกที่ได้มาตรฐานจริงๆเนี่ย
อืม ค่ะ
คือเขาจะไปถึงไม่ใช่ว่าเข้าไปปุ๊บทำเขาทำให้เลยนะเขายังไม่ทำให้นะคะเขาก็จะ
ค่ะ
ศึกษาก่อนเผื่อว่าคุยก่อนว่าอยากได้ยังไงเป็นแบบไหนทรงอะไรแล้วคุณหมอเขาก็จะตรวจสภาพร่างกายของเราก่อน
คุยก่อน ค่ะ ใช่ รวมไปถึงเนี่ยเขาถามเลยนะว่าทำอาชีพอะไรเพราะเขาเหมือนแบบจะผ่านมาหลายเคสมากแล้วเขาจะรู้ว่าโอเคคนทำอาชีพแบบเนี้ยต้องเป็นขนาดไหนอะไรยังไงเขาก็จะแนะนำให้เราได้
ใช่ ค่ะ อาชีพนี้ ควรประมาณไหนอ่า แล้วคุณหมอก็จะต้องตรวจร่างกายของเรานะคะเพื่อความพร้อมก่อนที่จะทำอย่างเช่นก็ต้องตรวจตรวจเลือดดูว่าเลือดคุณโอเคไหมเลือดจางหรือเปล่า
ค่ะ อืม ถูกต้อง อืม ตอนตรวจเลือดนี่แบบว่าตื่นเต้นมากเลยนะอุ้ยตายแล้ว
เกล็ด เกล็ดเลือดนู่นนั่นนี่มีชงมีเชื้อคือต้องดูทุกอย่างแล้วก็ไปตรวจแมมโมแกรมหน้าอกดูว่ามีความเสี่ยงของมะเร็งไหมนู่นนั่นนี่อัลตราซาวด์ดูคือดูทุกอย่างใช่ค่ะดูความพร้อมคือต้องดูสภาพร่างกายเพราะบางคนเสียชีวิตจากการผ่าตัดศัลยกรรมก็คือมีมาแล้วอาจจะในเรื่อง
<laughs> เออ อ่า อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ เออ ปิดข่าว
เป็นอ้าวมีเพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำไม่พอเสียเลือดมากบางคน
เออ ค่ะ อืม
ไม่มีความพร้อมในเรื่องของการผ่าตัดไม่ได้เตรียมตัวมาจริงๆคุณหมอเนี่ยที่ถูกเลยเขาก็จะบอกก่อนเลยว่ามีการเตรียมตัวก่อนการมาผ่าตัดสองอาทิตย์คุณทานยาวิตามินเสริมนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยให้งดก่อนเลยค่ะสองอาทิตย์โดยเฉพาะก่อนมาผ่าตัดแอสไพรินเนี่ย
อืม งด ถูกต้อง อือหือ
เพราะว่ามันจะทำให้เลือดเนี่ยไหลไม่หยุด
จริงๆอย่างน้อยจริง ๆอย่างน้อยหนึ่งเดือนเลยก็ดีนะ ไม่ต้องสองอาทิตย์หรอก
อืม
แล้วก็งดแอลกอฮอล์บุหรี่ทุกสิ่งทุกอย่างงดไปก่อนค่ะหนึ่งเดือน
ก็อย่างน้อย ค่ะ
แล้วก็มาทำ
ยาคุมยังไม่ให้ทานเลยนะ
มันจะ ใช่มันจะช่วยทำให้เราเลือดเลือดไหลน้อยลงแล้วก็จะมีการฟื้นตัวที่เร็วขึ้น
ใช่ร่าง ใช่แล้วเห็นไหมมันไม่ต้องมีการเตรียมตัวไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปอยากทำนมปุ๊บเข้าห้องผ่าตัดผ่าได้เลยหมอเขาไม่ได้ทำให้นะถ้า
อืม ถูกต้อง ต้องเข้าไปคุยกันนิดนึงค่ะอืม
ถ้าเป็นที่ที่ได้มาตรฐานเขาจะไม่ทำให้นะแบบนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะเพราะถือว่ามันเป็นการผ่าตัดใหญ่นะ มันต้องวางยาสลบ
ใช่
เพราะว่าเมื่อคุณสลบไปแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
คุณจะไม่รับรู้อะไรเลยว่าหมอเขาทำอะไรอยู่ ดังนั้นคุณต้องเลือกดีๆเลือกหมอดีๆ
อืม
เลือก เพราะสิ่งที่เราอยากให้คุณนั้นเดินไปหาเขาถึงที่ คุณจะได้รู้ว่าโรงพยาบาลเป็นลักษณะแบบไหน เครื่องมืออุปกรณ์ของเขา
ค่ะ
มีพยาบาลถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ คุณจะได้เห็นนอกเหนือจากที่แบบดู search เอาตามรีวิว หรือดูคนโน้นคนนี้รีวิวอย่างโน้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขามีการซื้อรูปรีวิวกันแล้วนะ
ถูกต้อง อ่า
เออ อันนี้ก็ต้องแบบ
ก็ต้องดูนะเขาอาจจะไม่ได้ทำที่นั่นก็ได้อย่างนี้
พิจารณากันนิดนึงถูกต้อง ใช่ เขาอาจจะไม่ได้ทำที่นั่น แต่ว่าไปซื้อรูปรีวิวมานะจ๊ะ
อ่าที่ใครสนใจก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูดีๆนะคะแต่ว่าถามว่าทำแล้วดีไหมก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนก็ต้องถามว่าคุณผู้ชายชอบหรือเปล่าที่เรามีหน้าอกใหญ่นมใหญ่อ่า
ใช่ใช่ อืม ใช่ เออ เพราะว่าเวลาไง เวลาเราจับปุ๊บฮึบ
อะไรคะ อ๋อ
มันจะดูแบบเต็มไม้เต็มมือมากๆเออ
อื ม
แล้วเวลาแบบว่ามีการแหมมันเด้งนะ มันไม่ใช่ว่า
เฮ้ยแต่ว่าแต่อันเนี้ยต้องนิดนึงนะคือเราทำให้ผู้ชายฟินได้แล้วผู้ชายทำให้เราฟินได้ปะ
ฮะ อะไร อืม เขาต้องไปทำให้มันใหญ่ใช่ไหมหรือว่าไง
ไม่ใช่เขาก็แค่จัด วี เอ็ม พลัส เราก็ฟินได้แล้วปะ
อ่าเพราะว่าอะไรมันจะได้แบบยืดอายุให้แบบยาวนานมากยิ่งขึ้น
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ในการที่จะทำให้เรามีความสุขนั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะอ่ะ
แล้วก็ การหล่อลื่นมันก็จะดีขึ้นด้วยไม่ใช่แค่เฉพาะผู้ชายทานผู้หญิงก็ทานได้นะคะอ่ะสอบถามเพิ่มเออ
อ้าย จ้า เป็นการดูแลสุขภาพใช่ไหมอืม
ถูกต้องสอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ง่ายมากๆ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เดินเข้าวัตสันหาซื้อได้เลยนะจ๊ะ
เซเว่นเอ็กซ์ตร้าก็ม
โอ้ยเซเว่นก็มีค่ะ
ีโอ้ เลิศค่ะ
การันตีโดยบริษัทไทยเฮลท์จำกัดนั่นเองค่ะ
ค่ะสนใจก็ติดต่อไปตามเบอร์ที่เราบอกไปนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะพบกับนุชและกวางได้ใหม่ในรายการ
ถูกต้องค่ะ
จุดสุดยอด ยกสามค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรค่ะ
<laughs> ถ้าจบถ้าจบ